อ่าวันนี้มาหาลุงไทยรู้สึกวันนี้จะเป็นวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ก็เลยมาจะมาสัมภาษณ์ลุงไทยโฆษกเมืองจันทร์หรือว่าโฆษกจันทบุรีรุ่นเก่า
อ่า
แล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจคือผมเคยเอามาลงในโลกโซเชียลแล้ว แล้วคนสนใจบอกว่าโอ้โหนี่เป็นแบบอย่างโฆษกซึ่งในปัจจุบันเขาไม่ค่อยมีมันก็จะอ่านหนังสืออ่านสคริปต์อ่านอะไร แต่อันนี้สามารถออกมาได้เหมือนกับเข้ากระดูกดำไม่รู้ว่าลุงไทยไปเรียนมายังไงจากไหนอย่างไรฮะลุงไทยลองให้ข้อมูลตรงนี้หน่อยคนสนใจ
เอ่อ คือประสบการณ์ไปอยู่กับโฆษกดังๆ
ครับ ครับ
อ่าเช่นคุณละไมโพแก้วโฆษกประจำอนุสาวรีย์สุนทรภู่
ครับ ครับ
เอ่อแล้วก็หมอปฐม
ครับ
จันทบุรีนี่ก็สอนแล้วก็หมวดเสวกพมรินทร์นี่ก็สอนลุงไทยก็พูดให้ฟังก่อนลุงไทยก็พูดไปตามเขาเพราะสมัยก่อนนั่นโฆษกหายาก
ครับ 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 ครับ
เอ่อก่อนที่ เอ่อวัด